สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เรามีที่ดินมานำเสนอนะคะ ท่านผู้ใดนะคะ อยากมีพื้นที่สร้างบ้านสร้างอาณาจักร ปรับโคกหนองนาโมเดล เกษตรผสมผสานเป็นของตัวเองนะคะ สนใจทักได้เลยนะคะ ขายที่ดินด่วนถูกมากๆ ราคาโดนใจ ใกล้เมืองใกล้ตลาดพุเตย วิเชียรบุรี ตลาดบ้านกลางศรีเทพ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ นสสี่จ พื้นที่ สิบ ไร่ แปดสิบเจ็ด ตารางวา ราคาเพียง สองล้านบาทเท่านั้น ที่ดินผืนนี้ตั้งอยู่บ้านพุขาม ตำบลพุขาม อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ที่ดินผืนนี้ติดถนนคอนกรีต มีไฟฟ้าเข้าถึง น้ำประปาเข้าถึง ทำถนนเข้าถึงพื้นที่ด้านใน เหมาะสำหรับปลูกที่อยู่อาศัย หรือรีสอร์ทโฮมสเตย์ได้สบายๆ มีสระน้ำอยู่สี่สระ บรรยากาศร่มเย็น มีต้นมะขามหวาน ต้นไม้น้อยใหญ่เป็นที่ร่มเงา มีเรือนเก็บของให้ ทางเข้าอยู่ตรงข้ามร้านสินเชื่อศรีสวัสดิ์ ใกล้องค์การบริหารส่วนตำบลพุขาม หนึ่ง กิโลเมตร เท่านั้นเอง ใกล้โรงเรียนประถมพุขามเพียง หนึ่ง กิโลเมตร ใกล้โรงเรียนมัธยมพุขามคุณปณี อุทิศ หนึ่ง กิโลเมตร ใกล้ตลาดพุขาม ใกล้ห้างโลตัสศรีเทพ ห่างจากถนนสาย ยี่สิบเอ็ด เพียง แปดร้อย เมตรเท่านั้น ที่สำคัญนะคะ ใกล้ปั๊มปตท สอง กิโลเมตรเองค่ะ และที่สำคัญรับประกันได้เลยน้ำไม่ท่วมค่ะ สนใจติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกสี่ หกเจ็ดเก้า สามหกหนึ่งเก้า หรือติดต่อที่เบอร์คุณครูชาติก็ได้นะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกเจ็ด ห้าห้าเก้าห้า ย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกเจ็ด ห้าห้าเก้าห้า หรือติดต่อที่เบอร์คุณครูเมย์ก็ได้นะคะ ศูนย์เก้าห้า เจ็ดห้าเก้า สามแปดสี่สอง ย้ำอีกครั้งนึงนะคะ ศูนย์เก้าห้า เจ็ดห้าเก้า สามแปดสี่สอง ค่ะ